Imagine yourself ในศตวรรษที่ 13 เมื่อคุณเดินทางร่วมไปกับนักสำรวจชาวเวนิสที่ชื่อมาโกโปโล เขาคือชายหนุ่มที่กล้าหาญผู้เปิดตำนานแห่งการผจญภัยสู่เอเชียกลาง และจีนผ่านเส้นทางสายไหม เรื่องเล่าของเขาไม่ได้เป็นเพียงบันทึกการเดินทางธรรมดา แต่ยังเต็มไปด้วยภาพชีวิตของชาวมองโก อาหารแปลกใหม่ และการพบปะกับจักรพรรดิคุบไลคาน คุณรู้ไหมว่าเขายังเคยบันทึกเรื่องราวของฝุ่นทองคำในทะเลทรายที่แทบไม่กล้าเข้าใกล้ ไฮไลท์อยู่ที่การที่เขานำความรู้และวัฒนธรรมกลับไปยุโรป เปลี่ยนโฉมโลกตะวันตก และเปิดประตูสู่ยุคแห่งการแลกเปลี่ยนอารยธรรม และการค้าขายที่ไม่เคยมีมาก่อน เรื่องของมาโกโปโล คือสะพานเชื่อมอดีตกับปัจจุบัน เชิญคุณติดตามเรื่องราวต่อไป เพื่อค้นพบความมหัศจรรย์แห่งโลกเก่า และการผจญภัยที่ไร้ขีดจำกัด